เข้ามาใหม่แล้วค่ะนะคะ กับเจ้า Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้รถใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัวถึง หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในมือเก๋นะคะ สภาพแบบนี้นะคะ บอดี้เดิมๆ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเต็มมากๆนะคะ ท่านใดที่มีเครดิตดีนะคะ สามารถออกรถนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ รู้ผลภายในหนึ่งชั่วโมงรับรถภายในวันได้นะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถไปเซ็นไฟแนนซ์ไปจัดส่งรถได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ประหยัดไปกว่าเกือบล้านนะคะ วันนี้น้องเก๋ขายพี่เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆจ๋า ถ้าสนใจนะคะ รีบเข้ามานะคะ ทดลองขับทดลองขี่ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าโทรมาหาน้องเก๋ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง แปดเจ็ดห้า หกแปดสามหนึ่ง นะคะ สามารถโทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อย่าพลาดนะคะ เจ้า Toyota Camry สีดำคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเก๋จะพาไปชมออปชั่นกันนะคะ แล้วก็สภาพนะว่าเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาดูโฉมหน้าของเจ้า Toyota Camry สองพัน จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ก็คือโฉม Minor Change นะคะ ก่อนที่จะ change อีกทีหนึ่งปี สองพันสิบแปด นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ ไฟ Daytime นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ ภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ รุ่นนี้คนนิยมหาเยอะนะจ๊ะ นี่นะคะ เบาะยังแบบว่าตึงๆนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ปุ่มแบบ push start นะคะ อ่านะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ เป็นเจ้าของรถ Toyota Camry คันนี้นะคะ น้องบอกเลยว่าต้องรีบเข้ามา อันนี้คือเข้ามาใหม่ๆนะคะ สภาพใหม่ๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ นี่ สองพัน จี นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ สี่ ตำแหน่ง เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เดี๋ยวดูให้ดูด้านหลัง อ่ะ ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะ ผ่อนนานสูงสุดนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ พี่ๆสามารถโทรหาน้องเก๋นะคะ หรือแอดมาที่นะคะ ศูนย์หกสอง แปดเจ็ดห้า หกแปดสามหนึ่ง นะคะ เพราะว่ารถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนจ้า